สวัสดีครับคุณผู้ฟังที่รักครับ หยิบข่าวนี้ขึ้นมาเพื่อให้ใครต่อใครหลายคนเนี่ยได้หายคิดถึงกันนะครับ แนวหน้าพาดหัวข่าวอย่างนี้ครับบอกว่านี่คือสัญญารวมไทยสร้างชาติย้ำยึดมั่นในชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน เนื้อหาใจความเนี่ยนะครับเพจ Facebook ของพรรครวมไทยสร้างชาติ ได้โพสต์ข้อความของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาในฐานะประธานคณะกรรมการกำหนดแนวทางและยุทธศาสตร์ของพรรครวมไทยสร้างชาติ เมื่อวันที่ สิบหก พฤษภาคมนะครับ โดยบอกว่าพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ย ยืนยันว่าเรา จะยังคงยึดมั่นในแนวทางของพรรคอุดมการณ์ของพรรครวมไทยสร้างชาติเราจะยึดมั่นไม่เปลี่ยนแปลง นั่นคือยึดมั่นในชาติศาสตร์กษัตริย์และประชาชน ไม่ว่าจะอยู่ในฐานะหรือบทบาทใดๆก็ตามเพราะนี่คือคำสัญญาของเรารวมไทยสร้างชาติ